หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ ด้วยคุณสมบัติพิเศษเนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิว แก้ปัญหาตรงจุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อครีมนุ่มเบาสบาย ซึมไวไม่เหนอะหนะ สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
จริงไหมคะพี่
ได้คุยเอาไว้ครับว่าจะบวชแต่ว่าเรื่อง ล็อกวันกำหนดการเนี่ยยังไม่ได้นี่เพราะว่า
อืม
หลาย ๆ อย่างด้วยครับหลาย ๆอย่างทั้งเรื่องงานที่ตอนนี้กำลังรับอยู่ด้วยแต่ว่าก็ได้บอกกับทางผู้ใหญ่ไว้แล้วว่าอยากตั้งใจอยากจะบวชภายในปีหน้า
อืม ค่ะ อืม
ในช่วง ในเดือนเกิดผมเกิดเมษาผมอยากจะบวชตอนเมษาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รับละครไปเพิ่มอีก2เรื่องแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่พี่ๆเขาก็เข้าใจเขาก็อยากจะพยายามทำให้ทันในช่วงที่เราบวชนะครับ
ต้องหาคิว อันนี้บวชเป็นเรื่องอะไรคะพี่
อันนี้บวชเพื่ออะไรอะคะพี่น้ำบวชเพื่อ
อยากจะบวชเพราะว่ายังไม่ได้บวชเลยครับผม
อ๋อตั้งแต่ ครบอายุบวชผู้ชายมา
ใช่ ก็คือ ปีนี้20กว่าแล้วอะ
อ๋อ พี่คะ พี่
20กว่าแล้วนะครับผมมันก็ควรที่จะทำหน้าที่ของเราให้ครบถ้วนในทุกๆอย่างนะครับ ครบไปเยอะแล้วด้วยก็คือมีทั้งลูกแล้วก็กะว่าในช่วงเมษาเนี่ยช่วงนั้นลูกผมก็คงจะเดินแข็งแรงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้พอสมควรแล้วแล้วก็
อืม
เราควรที่จะทำหน้าที่ของลูก ให้ครบถ้วนด้วยนะครับก็ตั้งใจว่าอยากจะบวชมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ดันแซงเบียดไปซะก่อน
เล็งจะบวชเป็นที่กรุงเทพหรือที่ต่างจังหวัดนะคะ
ครับผม ถ้างานคงจัดที่กรุงเทพเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
แล้วว่า อาจจะไปจำวัดที่ นครนายกด้วยแล้วก็ให้ญาติๆได้ใส่บาตรกันด้วยให้คุณยายได้ใส่บาตรด้วยครับ
อืม
ตั้งใจบวชนานแค่ไหนคะพี่น้ำ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ถ้าผมดูแล้วเนี่ยละครที่รับอยู่ถ้ามันเกิดว่ายังถ่ายไม่เสร็จคงจะบวชได้ในช่วงระยะเวลาไม่นานมาก
อืม อืม
แล้วก็ กลับมาว่ากันต่อเรื่องละครเพราะว่าดูแล้วละครเรื่องที่วันนี้เราเปิดรักเต็มบ้านนี่น่าจะยาวไปถึง ปีหน้าปลายปีหน้าเลยนะครับ
แต่ตั้งใจหลักๆก็คือเดือนเมษา
อยากจะบวชให้ได้เดือนเมษาครับเพราะว่าเป็นช่วงเดือนเกิดผมพอดี
มีไปดูฤกษ์มาหรือยังคะ
ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ
ภรรยาว่าไงบ้างคะพี่น้ำ
แย็บ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะว่าเขา
ถือว่าบวชให้พ่อ
ก็ เข้าใจอยู่แล้วด้วยเขาก็โอเค
อืม
อย่างนี้แพลนลูกคนที่สองก็ต้องเลื่อนไปอีกหรือว่า
โอ้โฮเมษามีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ อีกหลายขบวนท่าเลย <laughs>
คืออยากมีน้องอีกคนใช่ไหมคะพี่ความ
ค่ะพี่น้ำอ่ะ
อยากฮะ
ตั้งใจไว้
<laughs> อยากจะมีอีกคนหนึ่งครับอยากจะมีอีกคนหนึ่งแต่ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายก็อยากจะมีสัก2คนกำลังสวย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ฝึกปรือ
ให้ลูกไม่เหงา
ค่ะ
วิชาอยู่เหรอคะหรือว่าไง
ก็เดี๋ยวพาสัมภาษณ์เสร็จแล้วจะไปฝึกซะหน่อยเนี่ย
คือปล่อยไปตามธรรมชาติใช่ไหมคะพี่ตอนนี้
ก็ปล่อยธรรมชาติครับไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะยังไงก็ปล่อยธรรมชาติ
ค่ะมีบำรุงยังไงบ้างคะภรรยาด้วยหรือว่าเราด้วยคะ
ก็ปกติครับแต่คือช่วงนี้ก็ออกกำลังกายเยอะขึ้นครับ
ไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างนี้มีไหม
ยังไม่ได้ตรวจเลยครับ
แต่ก็เป็นไปตามธรรมชาติใช่ไหมเน้นธรรมชาติ
เน้นธรรมชาติครับนี่เดี๋ยวว่าจะไปน้ำตกกันสักหนึ่งรอบ แล้วไปต่อที่ทะเลแล้วขึ้นเขา
ค่ะพี่เดี๋ยว
เฮ้ยใครผลักมือ
ไม่เอาไม้ขึ้นมา
สายสีเหลืองนั่นตึงครับ
อ๋อโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดือนใกล้ๆยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีเรื่องวันบวชใช่ไหมคะพี่
ได้ครับ ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
หรือว่าเบียดก่อนอีกครั้งคะเบียดก่อนบวชอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
เบียดเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวนะ
เบียดเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะพี่
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว